สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเปิดกล่องพัสดุกันอีกแล้วนะคะ และพัสดุที่ส่งมาในวันนี้ก็ไม่ใช่อะไรนะคะ ก็เป็นต้นไม้อีกนั่นแหละค่ะ ส่วนต้นไม้ที่เราสั่งมาในวันนี้จะเป็นต้นอะไรมาเปิดดูพร้อมกันค่ะ ว้าว นี่นะคะ และต้นไม้ที่เราสั่งมาในวันนี้นะคะ ก็เป็นบอนสีอีกเช่นเคยค่ะ ก็จะมีฮกหลงนะคะ แล้วก็ง้าวกวนอูนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ต้นไหนเป็นต้นไหนนะคะ แต่สิ่งแรกที่เห็นก็คือการแพ็คมานะคะ แพ็คมาดีมากๆเลยนะคะ นี่เลยเดี๋ยวเราดูต้นแรกกันก่อน อันนี้น่าจะเป็นต้นแถมนะคะ ทุกท่านค่ะ เป็นบอนสี พันธุ์อะไรเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ชื่ออะไร อันนี้น่าจะแถมมานะคะ เพราะว่าเราสั่งมา4ต้นนะคะ อย่างละ2ต้น มีส่งมา5ต้นก็แสดงว่าต้นนี้แถมมานะคะ ขอบคุณมากๆเลย เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่า นี่นะคะ การบรรจุมานะคะ ของร้านค้าก็เป็นแบบนี้เลย ใส่ขวดมาแบบนี้นะคะ ต้นไม้ได้รับผลกระทบน้อยมากๆเลยนะคะ นี่เลย แล้วก็จะเป็นตุ้มดินด้านล่างนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลย มาแล้ว ว้าว มาในถุงดำนะคะ นี่เลย แค่แด โหด้านในก็เอาทิชชู่ซับต้นมาด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้ต้นเคลื่อนไหวนะคะ นี่เลย และนี่ก็คือ กวนอูนะคะ ทุกท่านขา มาแบบสภาพแบบ สมบูรณ์เลยนะคะ น้องยังสดชื่นอยู่เลย นี่เลย อุ๊ย นี่นะคะ แถมไส้เดือนมาให้ด้วย <laughs> ขอบคุณมากๆเลย อันนี้ต้นแรกนะคะ ผ่านต้นที่2นะคะ นี่ก็เป็นกวนอูเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวต้อง แกะแบบระมัดระวังนิดนึงละ เพราะเมื่อกี้เสียวมาก เราต้องเอาอันนี้ออก แท้แดมต้นที่2ออกมาแล้วนะคะ นี่เลย ต้นที่2ก็จะเล็กกว่าต้นแรกนิดนึงนะคะ แต่ว่าจะมี4ใบนะคะ ต้นแรกมี3ใบนะคะ น่ารักมาก นี่เลย มาก็คือ สภาพสมบูรณ์มากนะคะ น้องสดชื่นมาก ไม่มีอาการเหี่ยวเลยนะคะ นี่เลย แต่ว่าปลายใบนะคะ จะไหม้แล้วก็เหลืองนิดนึงเนาะ อันนี้ไม่แน่ใจเพราะว่าตากแดดหรือว่าเป็นเพราะอะไรหรือว่าเป็นเพราะว่าใบเก่านะคะ เราก็ไม่แน่ใจ เดี๋ยวเราก็ค่อยมา ฟื้นฟูน้องอีกทีแล้วกันนะคะ นี่เลยต้นที่2 ต้นที่3กับ4จะเป็นฮกหลงนะคะ ฮกหลงต้นค่อนข้างใหญ่พอสมควรนะคะเนี่ย มาในขวดใหญ่เลยนะคะ แกะฮกหลงกันเลย คือถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่สั่งต้นไม้นะคะ ทางไปรษณีย์มาแบบนี้เหมือนกันนะคะ หรือว่าที่ไปซื้อตามร้านนะคะ แล้วก็หิ้วใส่ถุงมาอะไรแบบนี้นะคะ ก็แนะนำว่ามาถึงปุ๊บนะคะ อย่าเพิ่งเอาน้องลงปลูกในกระถางเลยนะคะ หรืออย่าเพิ่งย้ายกระถางนะคะ ถ้าใส่กระถางมานะ ก็อย่าเพิ่งย้ายเลยนะคะ ให้ดูสภาพนะคะ ตรวจสภาพน้องก่อน แล้วก็ตรวจก่อนว่า ก่อนที่มานั้นนะคะ น้องเนี่ยเขาถูกปลูกอยู่ในดินแบบไหนลักษณะแบบไหนนะคะ เพื่อที่เราจะได้เตรียมดินแล้วก็จะได้ทำการปลูกน้องนะคะ ต่อไปแบบว่าให้ใกล้เคียงกับสภาพแวดล้อมที่น้องเคยอยู่นะคะ นี่เลยฮกหลงสวยมาก สวยมากทุกคน อุ้ยใบแข็งแรงมากเลย ต้นแข็งแรงมากด้วยนะคะ นี่เลยน้องฮกหลง ว้าว ว้าว สวยมากๆ มาแบบว่าแบบ 100% นะคะ ต้นแข็งแรงไม่เหี่ยวไม่เฉาเลยนะคะ แล้วต้นนี้ใบสมบูรณ์มากๆเลยนะคะ แล้วก็มีแตกใบอ่อนมา1ใบนะคะ สีสวยมากๆ สีชัดมากๆเลย นี่เลยนะคะ เขาบอกว่าฮกหลงเนี่ยใครปลูกก็ต้องหลงนะคะ นี่เลยแบบนี้เลย ห่อมาอย่างดีนะคะ เดี๋ยวเรามาค่อยดูดินกันอีกทีนะคะ ว่าน้องถูกปลูกอยู่ในดินอะไรนะคะ ต้นที่3ผ่านไปแล้วก็มาดูฮกหลงต้นที่2อันนี้มาในกระถางพลาสติกนะคะ จะต่างกับ3ต้นที่ผ่านมา3ต้นนั้นอยู่ในถุงดำนะคะ แต่ต้นนี้อยู่ในกระถางพลาสติกนะคะ ส่วนใหญ่บอนสีนะคะ ก็ดินที่บอนสีเขาชอบนะคะ ก็จะเป็นดินแบบว่าร่วนซุยดินโปร่งนะคะ ที่สามารถระบายน้ำได้ดีเนาะ แล้วก็ ถ้าจะเร่งสีหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็แนะนำให้ใช้เป็นดินผสมใบก้ามปูหรือใบมะขามนะคะ นี่มาแล้ว ส่วนบอนสีอื่นๆเนี่ยเป็นไม้ที่แบบว่าชอบแดดลำไรนะคะ ไม่ชอบแสงแดดจัดแต่ต่างจากฮกหลงนะคะฮกหลงเป็นพันธุ์ที่ชอบแสงแดดมากๆเลยนะคะ แล้วก็แสงแดดเนี่ยจะมีผลกับสีของเขาด้วยนะคะ โอ้ กระถางนี้ทุกคน มาแบบแข็งแรงเหมือนกันนะคะ ต้นไม่เหี่ยวไม่เฉาแข็งแรงมากๆเลย ตั้งต้นดีมากๆเลยโอ้แต่สังเกตเห็นว่าใบนี้น่าจะเป็นใบแรกแล้วก็เป็นใบเก่านะคะ ก็จะมีสภาพ ตามกาลเวลานะคะ น่าจะเก่ามากแล้วแหละนี่
ปล่อย
ก็คือขอบใบเป็นสีน้ำตาลนะคะ
ปล่อย
แล้วก็มีใบเหลืองนะคะ ส่วนใบนี้ที่เพิ่งแตกออกมากอนี้จะมี4ใบนะคะ อันนี้น่าจะเป็นใบที่1อันนี้ใบที่2หรือเปล่า นี้ใบที่3แต่ว่าใบที่4ที่สังเกตนะคะ ใบน้องเริ่มมีการเน่านะคะ นี่ไง เนี่ย ใบน้องเริ่มเน่าแบบนี้นะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะว่าขาดอาหารหรือว่ายังไงนะคะ เดี๋ยวเราก็มา ฟูมฟักแล้วก็หาวิธีดูแลอีกทีนึงนะคะ ก็ต้องดูว่าใบนี้ของน้องเนี่ยสามารถ ควรจะตัดออกดีไหมหรือว่าจะฟื้นฟูได้ไหม เดี๋ยวต้องมาดูกันอีกทีนะคะ ทุกท่านค่ะ ในกระถางก็ เดี๋ยวเปิดดูนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าน้องเนี่ยถูกปลูกอยู่ในดินแบบไหนมานะคะ
ว้าว
ทางร้านก็ห่อมาอย่างดีนะคะ นี่เลย เดี๋ยวเอาไว้แบบนี้ก่อน สังเกตดินที่ปลูกน้องมานะคะ จะเป็นดินร่วนเลย เป็นดินร่วนเลยนะคะ นี่เลย จะมีถ่านด้วยนะ รู้สึกเป็นเหมือนถ่านด้วยนะคะ เพราะว่าก็เคยไปหาข้อมูลมาเหมือนกันนะคะ การที่จะช่วยเร่งการกัดสีของ บอนสีนะคะ ก็จะมี บางสูตรเขาก็จะใช้ถ่านนะคะ บางสูตรก็ใช้ดินเผานะคะ แต่สูตรพื้นฐานทั่วไปก็คือใบก้ามปู ใบมะขามนะคะ เดี๋ยวเราต้องดูรากน้องอีกทีนะคะ เนี่ยหรือว่าเราจะดูข้างใต้ก็ได้นะคะ ใต้กระถางเนาะ เพื่อจะดูว่ารากน้องเป็นยังไงนะคะ ต้นนี้รากเยอะพอสมควรนะคะ แล้วรากก็เป็นสีขาวนะคะ ก็ น่าจะยังอยู่ในสภาพดีนะคะสำหรับราก ก็เดี๋ยวให้น้องปรับสภาพสัก 7 วันหรือ 2 อาทิตย์ก็ได้นะคะ เพื่อให้น้องปรับสภาพก่อนนะคะ แล้วเราค่อยย้ายน้องลงกระถางนะคะ อันนี้สำหรับต้นนี้ เดี๋ยวให้ดูกันชัดๆอีกทีนึงนะคะ เก็บของก่อน มาดูน้องกวนอูสิว่าน้องปลูกในดินแบบไหนนะคะ โอ้ น้องกวนอูนะคะโอ้โหสังเกตเห็นรากเยอะเลยนะคะน้องกวนอูก็
One.
ทางร้านเนี่ยมีการลดน้ำมาให้ชุ่มเลยนะคะเพราะว่าบางทีเราก็ไม่รู้ว่าน้องจะอยู่กับขนส่งนานแค่ไหนนะคะ ก็ดีมากๆเลยน้องกวนอูเนี่ยจะเป็นดินร่วนนะคะมีผสมแกบนะคะ ดินร่วนผสมแกบก็คงจะเป็นดินปลูกทั่วไปนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็นการรีวิวเปิดกล่องนะคะต้นไม้ที่เราสั่งมานะคะนั่นก็คือน้องฮกหลงนะคะแล้วก็กวนอูนั่นเองนะคะซึ่งเป็นตระกูลของบอนสีนะคะแต่ทีเนี้ยพอเราแกะน้องออกมาจากกล่องแล้วเดี๋ยวจะให้น้องเนี่ยปรับตัวเองนะคะให้เข้ากับสภาพภูมิอากาศก่อนนะคะเพราะว่าน้องเนี่ยอยู่ในกล่องพัสดุนะคะซึ่งอับแสงเนี่ยมาเป็นเวลา 2-3 วันแล้วนะคะเดี๋ยวก็ให้น้องได้รับลมรับแสงแดดก่อนนะคะแล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวเรามาเตรียมดินเพื่อจะปลูกน้องอีกทีหนึ่งนะคะส่วนใครนะคะที่มีคำแนะนำนะคะในการใช้ดินนะคะหรือวิธีการดูแลฟื้นฟูน้องๆบอนสียังไงนะคะสามารถคอมเมนต์บอกที่ใต้คลิปได้นะคะเพราะว่าเราเองนะคะก็เป็นมือใหม่นะคะที่เพิ่งจะเข้าวงการในการดูแลต้นไม้ในการปลูกต้นไม้บอนสีนี้นะคะยังไงสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะส่วนคลิปหน้าเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าน้องบอนสีเวลาลงกระถางแล้วจะสวยขนาดไหนค่ะ